อ่า
อ่ะนะฮะไปต่อกันที่เรื่องของเก๋ไก๋สไลเดอร์กันบ้างเมื่อวานนี้นะครับไปในงานเดียวกันนี่แหละนักข่าวก็เลยไปถามถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มสายฝอชาวเยอรมันที่ชื่อว่า อาร์ บี นะครับ
ครับ
ก็ที่แฟนคลับเขาลุ้นกันว่าจะเป็นรักครั้งใหม่หรือเปล่าหลังจากเห็นคลิปของทั้งคู่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยกันเมื่อต้นปีนะครับ
อ่า ครับ
เก๋ไก๋เนี่ยก็ออกอาการเลิ่กลั่กเลยนะก่อนจะบอกว่ากับ อาร์ บี เนี่ยเป็นเพื่อนกันส่วนคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคอนเทนต์ตอนนี้เขาอยู่ที่เยอรมันซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขามาเที่ยวช่วงคริสต์มาสหนึ่งเดือนไง
อืม ครับ
แล้วก็ได้รู้จักกันช่วงต้นปีใหม่นี่แหละก็เลยชวนกันไปเที่ยวเฉยๆนะครับ
อืม
ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันคิดว่าเขาไม่ได้จีบเรานะแต่ก็บอกว่าเขาก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันนะตอนนี้ก็มียังคุยกันอยู่บ้าง
อืม ครับ อืม
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ย unfollow ไอ จี กันไปเก๋ไก๋บอกว่าตอนนั้นงอนกันนิดเดียวแค่คืนเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็กลับมาฟอกันต่อนะครับนักข่าวก็เลยแซวว่าเป็นเพื่อนกันงอนกันได้ด้วยหรอ
นิดนิดเดียว อืม
น้องก็บอกว่าก็แบบ best friend ไงพี่เออแต่ก็จำไม่ได้ว่างอนกันเรื่องอะไรตอนนั้นนะครับ
เออ ครับ
เออเก๋ไก๋ก็บอกว่าให้เขียนข่าวไปเลยว่าเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนสนิทถ้าเขาอยากมาเที่ยวอีกก็จะเป็นแบบว่าก็จะเป็นไกด์ให้เก๋เป็นไกด์ให้ได้จากเก๋ไก๋เป็นเก๋ไกด์อ่ะไปฟังกันหน่อยฮะ
อืม เป็นไกด์อืม <laughs>
ก่อนหน้านี้ทำไมมีแบบคนจับตามองเรากับอาร์บีอะคะ
อุ้ย เขาได้พูดออกสื่อตรงนี้เลยเหรอคะ
เก๋ไก๋เลิ่กลั่กนะเขาจะเลิ่กลั่กนะ
บ้า อันนี้มันเป็นคอนเทนต์เราก็เล่นเลิ่กลั่กไปเฉยๆ
แล้วเรื่องจริงคืออะไรเอ่ยกับอาร์บี
อาร์ บี เหรอคะ อาร์ บี กาพืชเจอเจอเจอจะมี
เป็นยังไงสรุปเป็นยังไงเออ
อ๋อก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตอนนี้เขาอยู่ที่เอ่อเยอรมันเขาเป็นคนอัลเบเนียใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็ แล้วเขาก็เป็นเพื่อนเรา เขาเป็นคนน่ารัก เขามาดามใจเหรอคะเขาอะ เขาอะเป็นช่วงที่เขามาเที่ยววันคริสต์มาสแล้วเขามาเที่ยวหนึ่งเดือน แล้วเราแล้วเขาก็รู้จักกับเราในวันที่แบบเราเหมือนเป็นช่วงปีใหม่เราก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยแบบชวนชวนเพื่อนๆไปเที่ยว ก็เลยเป็นเป็นคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ เป็นเพื่อนกัน หนูว่าเขาไม่ได้จีบนะคะเขาอะคะเราเราไม่รู้เราตอบไม่ได้ เราตอบไม่ได้
ไม่แต่อย่างคนนี้คือ
ก็คือเราไม่ชัวร์ค่ะเราไม่ชัวร์
เขาไม่ชัวร์เขาไม่ชัวร์เออ
เราไม่ชัวร์ ตอนนี้
แต่อย่างคนนี้คือโอเคไหมคะ
เรายังไม่ชัวร์เหมือนกันนะคะไม่ชัวร์ อ๋อคุยค่ะคุยค่ะใช่ใช่
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเรา unfollow กันทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย
อุ้ยเขาอันนี้เลยเหรอคะ
ใช่
เขามือเขาไปกดโดนหรือเปล่าคะอ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนกันงอนกันนิดหน่อย น่าจะแบบคืนเดียว น่าจะคุยงอนหรืออะไรสักอย่างหรืออะไรเงี้ยเป็น
ไม่แต่ว่าเพื่อนกันเพื่อนกันงอนกันได้ด้วยหรอเพื่อนกันอ่ะ
งอนกันเรื่องอะไรอะคะเป็นเพื่อนกันงอนกันเรื่องอะไร
best friend
เอาละ
เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูนึกก่อนนะว่างอนกันเรื่องอะไรอะจำไม่ได้แล้วอะไม่ก็ตอนนี้ก็ชวนเล่นเกมปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูว่าเขาเป็นคน
เอาละ
เอ่อ น่าจะไม่ค่อยออกสื่อหรืออะไร เราก็เลยแบบว่าไม่ได้จะพูดอะไรเงี้ยแต่เราถ่ายลงเต็มเลยนะ
เนี่ยมีลุ้นไหมเขินหรือเปล่านะเราเขินหรือเปล่านะเราไม่อยาก
เขียนเลยว่า ว่าเป็นเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนสนิทไหมสามารถแบบคุยได้แบบว่า ถ้าอยากมาเที่ยวอีกหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเราจะเป็นเก๋ไก๋
อ๋อ
เก๋ไก๋ให้เธอเด้อ จ๋า
สาวคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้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 กดให้ใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ค่อยเห็นเขาตามหรือว่ากดอะไรให้ใคร ขนาดเรายังเขาไม่ค่อยกด
เอ๊ะทำไมเรารู้
คือไม่รู้ไม่รู้เราคือ เราแค่สังเกตว่าของเราเขายังไม่ได้กดบ่อยหรืออะไรอย่างนี้เลย
เออพี่รุธ
แล้วเพื่อนเพื่อนจริงๆเพื่อนจริง
สรุปคนนี้ happy นะคะ
ๆน่ารักนะคะน่ารักอาร์บีน่ารัก
เออ
มีลุ้นจะเป็นมากกว่าเพื่อนไหมอ่ะขอคำตอบหน่อย
ไปช่วยลุ้นไปด้วยกันนะคะ
อ่า
เออแสดงว่ามีเนาะ
ไม่ sure ไม่ sure
ไม่เจอ